สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มี CB 300R ปี 2018 ไมล์เพียง 18,000 โลเข้ามาใหม่นะครับผม ใครที่พลาดคันก่อนๆลองมาดูคันนี้เลยนะครับ
จะพามาชมรถเข้าใหม่1คันนะครับ CB 300R ปี 2018 นะครับ รถสวยๆ ไมล์น้อยมือเดียวมาอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ CB 300R ในร้านหมดเกลี้ยงเลยนะครับ มีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ใครที่ยังสนใจอยากได้อยู่นะครับ ลองดูคันนี้นะครับผม คันนี้รถวิ่งไปเพียง 18,000 โลนะครับ รถมือเดียวนะครับ เจ้าของใช้น้อยมากเลยนะครับ จอดในร่ม อย่างดีเลยนะครับ แทบจะไม่ได้ขี่เลยนะครับผม มาดูนะครับ รถภายนอกสวยๆนะครับ รถไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ นี่ครับชุดสีสวยๆเลยนะครับ แต่เจ้าของเขานะครับชอบสีดำแดงนะครับ แต่งแบบดุๆนะครับมีเปลี่ยนสติกเกอร์ปีกนกมานิดหน่อยนะครับ เป็น สีแดงนะครับ แล้วก็ ฝาครอบตรงนี้นะครับแรมแอร์นะครับ เป็นสีดำนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวของปี 19 นะครับ แต่งมาดำแดงสวยๆดุๆเลยนะครับผมตัวรถเครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ รถคันนี้ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ สภาพสวยขี่ดีมาก ผมขี่กลับมาจากบ้านลูกค้าเองกับมือเลยนะครับ บอกเลยว่าขี่ดีขี่นิ่มเลยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ยางหน้าหลังนะครับ ติดรถมานะครับ ดอกยังพอใช้ได้นะครับผมแต่ว่าสภาพตามปีนะครับ นี่ครับจานเบรกยังเหลือนะครับผมยังเหลือเยอะเลย นี่ครับเครื่องเดิมๆหมดเลยนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ อาจจะมีเงาสะท้อน นิดนึงนะครับ แต่ตัวครอบถังอะไรสวยหมดเลยนะครับ รถเดิมๆหมดเลยครับ ท่อเดิมๆนะครับ มีแต่งท้ายสั้นมานะครับผม ไฟหน้านะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับเนี่ยครับ ตัวครอบถังสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเครื่องเดิมๆนะครับ อาจจะมีสีลอกล่อนนิดหน่อยนะครับ ตรงตัวเครื่องนะครับ ผมตรงแถวๆพวกฝาครอบอะไรพวกนี้ครับ นิดหน่อยตามการใช้งานนะครับผมเพราะว่า Honda นี่เป็นเกือบทุกคันนะครับ เวลาใช้ไปนานๆแล้วเกิดความร้อนนะครับ แล้วก็พอเราอัดฉีดอะไรเงี้ยครับ สีมันก็จะลอกล่อนพองอะไรเงี้ยครับ เป็นปกตินะครับ ไม่น่าเกลียดไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ นิดหน่อยตามการใช้งานทั่วไปนะครับ โซ่สเตอร์นะครับ ยังเหลือๆนะครับยังใช้ได้อีกหลายพันโลนะครับผม ตัวท้ายสวยๆก็เดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุการล้มอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยางหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทกันดีกว่าครับ นี่ครับรถสตาร์ททีเดียวติดนะครับระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ นะครับไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่ดังนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟท้ายติดนะครับ มาพร้อมกุญแจ2ดอกนะครับคันนี้ภาษีถึงปี68นะครับเดี๋ยว เดือนอะไรเดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ในรายละเอียดใต้คลิปนะครับ นี่ครับโดยรวมรถสวยเลยครับเอาไปพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ครับเครื่องแน่นบิดติดมือเลยนะครับผมรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจ CB 300R ปี 2018 คันนี้นะครับเลขไมล์ 18,000 กิโลนะครับรถมือเดียวไมล์แท้นะครับผมสภาพสวยๆพร้อมใช้งานมาดูรถจริงได้นะครับที่ร้าน Fat Bike Shop อยู่ที่ถนนพระราม 3 นะครับติดกับ BRT วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอคลิปวิดีโอเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการส่งต่างจังหวัด 1-2 วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงตามในคลิปแน่นอนนะครับผมใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ